สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราก็มายืนอยู่ที่หน้าห้างพาราไดซ์นะครับ บนสะพานลอย เดี๋ยวแมงกีนูนจะพาทุกท่านไป เดินเที่ยวตลาดสดกันนะครับ วันนี้ไปดู ของกินกันนะครับ ในวันเสาร์วันหยุดแบบนี้ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าพาราไดซ์พาร์คกันนะครับ เดี๋ยว เราจะเดินไป ที่ตลาดสดกันนะครับ เขาเรียกตลาดสดสะอาดนะครับ จะเดินข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ มองเห็นอยู่ สัก200 เมตรน่าจะได้นะครับ พอมาถึงจุดนี้เราก็จะเดินข้ามทางม้าลายไปฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเห็นเป็นร่มเหลืองนะครับ ตรงนี้จะเป็นตลาดร่มเหลือง ยามเช้านะครับ ที่หน้าพาราไดซ์ ถนนศรีนครินทร์นะครับ ใครก็ อยู่แถวๆนี้ก็มาชมมาซื้อมาเลือกซื้อของได้นะครับ ตรงนี้ จะมีเสาร์อาทิตย์นะครับ ช่วงเช้าๆตั้งแต่ น่าจะประมาณตี 5นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินข้ามไปฝั่งนู้นกันนะครับ ไปตลาดสดตอนนี้มีรถไฟผ่านมาพอดี เดี๋ยวเราเข้าไปแวะตลาดร่มเหลืองกันแป๊บนึง แถวนี้จะเน้นเป็นเสื้อผ้าซะส่วนใหญ่นะ จะไม่ค่อยมีของกินเท่าไหร่ จะมีของกิน เล็กๆน้อยๆนะครับตอนนี้ส่วนตลาดตรงนี้ ตลาดหลักเราก็จะอยู่ฝั่ง ด้านนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปฝั่งด้านนู้นกัน เราแวบเข้าตรงนี้แป๊บนึง เดี๋ยวเราจะไปต่อกันฝั่งนู้นนะ นี่ครับ ฝั่งนี้จะเป็นตลาดสดแล้วก็ตลาดใหญ่นะครับ ตรงนี้จะเป็นตลาดยูสะอาดนะครับจะมีป้ายบอกอยู่ เดี๋ยวเราเดินข้ามไปฝั่งนู้นกันเลยครับ คนจะเยอะมากนะครับสำหรับวันเสาร์ และวันอาทิตย์ จะมีอาหารหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเล มีทั้งของกิน ได้เลยแล้วก็ของซื้อไปทำ เป็นพวกอาหารสดอาหารทะเลต่างๆครับ ร้านนี้จะเป็นร้านอาหารทะเลนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราเดินซอยแรกกันก่อน ของกินเยอะมากนะครับ ช่วงเช้าๆแบบนี้ ใครอยู่แถวๆใกล้ๆพาราไดซ์ศรีนครินทร์นี่ก็แวะมากันได้เลยนะครับ ช่วงเช้าๆ ไปจนถึงประมาณน่าจะ10 โมงนะครับถ้าจำไม่ผิด ของกินเยอะมากนะครับบอกได้เลย
แล้วก็ห่อเหมือนด้วยนะ
พาเดินชมกันเพลินๆไปเลยนะครับเช้านี้ ฟักทองลูกใหญ่มาก
อะไรดีครับพี่
ตลาดอยู่สะอาดนี้ก็อยู่ไม่ไกลนะครับอยู่ติดถนนศรีนครินทร์เลยนะครับฝั่ง ขาไป ศรีนครินทร์นะครับ ถ้ามาจากสำโรงมาจากโน่นก็จะ อ้อมหน่อยนะครับ นี่ครับแต่ละร้านนี้ขายดิบขายดีกันทั้งนั้นเลยนะ วันนี้ตื่นสายด้วยนะครับคิดว่าจะมาไม่ทันตลาด มาก็คนยังเยอะเหมือนเดิมอยู่
ลองเหรอ
เดี๋ยวไปอีกซอยหนึ่งนะครับเป็นซอยที่สอง ซอยที่สองนี่ก็ของกินเยอะพอสมควรนะครับ ตลาดนี้จะเป็นตลาดใหญ่นะครับทุกท่าน มีทั้งผลไม้มีทั้งผักทั้งอาหารสดต่างๆนะครับ
ต้มเช้งดำเนินหวานๆเลยนะคะ
นี่ครับผลไม้สดๆใหม่ๆกันเลย ตลาดใหญ่มากนะครับทุกท่าน ของก็เยอะด้วย นี่ครับโซนนี้จะเป็นอาหารสดอาหารทะเลนะครับ สามารถเลือกซื้อเลือกจับจ่ายกันได้ตามใจชอบเลยนะครับพี่ FC เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แมงกีนูนด้วยนะครับ วันนี้แมงกีนูนพามาเดินตลาดเช้า ตลาดอยู่สะอาดนะครับ อาหารสดอาหารทะเลปลาตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะทุกท่าน เสร็จแล้วแมงกีนูนก็พาเดินออกมาพักข้างนอกก่อน ก็ นี่ครับ มาง่ายมาสะดวกนะครับฝั่งนี้จะมาจาก ซีคอนมาจากบางกะปินะ ส่วนฝั่งด้านนู้นก็จะมาจาก ศรีนครินทร์มาจาก สีเอี่ยมทางโน้นนะครับก็สำหรับคลิปนี้แมงกีนูนก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวแมงกีนูนจะพาไปเดินตลาดไหนไว้รอติดตามในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ